ก็ของผมส่งในเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์นะครับทำอย่างมืออาชีพนะครับ โอเคนะครับก็ทีมของงานเทคโนนะครับก็จะ ฮัลโหล ประกอบไปด้วยผมเองนะครับเป็นหัวหน้างานเทคโนนะครับก็จะมี น้องๆอีก2คนก็เป็นน้องเอ็มครับกับน้องปอเป็นแอดมินหลังบ้านที่ช่วยดูแลระบบนี้นะครับซึ่งผมเกริ่นก่อนเลยระบบที่เราใช้เนี่ยทุกคนก็น่าจะ มีส่วนร่วมในการเข้า KM กันมาแล้วสำหรับ ที่ผู้จัดคืออาจารย์ปุ้ยหรืออาจารย์พาราวีนะครับ อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าเรียนรู้การใช้งาน Google Form นะครับ ซึ่งระบบของเราเนี่ยเราก็นำมาใช้ Google Form เนี่ยแหละนะครับนำมาสร้างใช้ เพื่อพัฒนา ในการ ให้บริการการยืมคืนของการนักศึกษาในรูปแบบของออนไลน์นะครับ อันนี้นะครับหัวข้อที่เราส่งไปก็คือบุคคลที่คิดอย่างสร้างสรรค์และทำอย่างมืออาชีพนะครับประจำปี 2565 นะครับ คุณสมบัติของผู้เข้าการคัดเลือกนะครับก็จะต้อง เป็นบุคคลที่ทำงานที่มทรนี้ไม่น้อยกว่า1ปีนะครับเป็นผลงานที่นำเสนอจะต้องมีที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์หรือพัฒนานะครับอาจจะเป็นการพัฒนากระบวนการในการทำงาน หรือวิธีการทำงานโดยพัฒนาอย่างเป็นระบบอย่างเงี้ยนะครับก็คุณสมบัติเขาก็จะมีชี้แจงมาให้นะครับ หลักเกณฑ์การประเมินนะครับเป็นการคิดอย่างสร้างสรรค์นะครับ อันนี้ก็ เรา คณะเรานะครับก็คิด ขึ้นมาอันเนี้ยเป็นแพลตฟอร์มที่ Google นี่ใช้ฟรีนะครับเราไม่ได้ไปทำ ใช้ตัวซอฟต์แวร์หรืออะไร ที่เสียเงินนะครับก็ลอง คิดมาว่าปัญหาที่เราเอาอันนี้มาใช้ก็คือคณะเราเนี่ย มีกระบวนการยืมให้บริการการยืมคืนอุปกรณ์และครุภัณฑ์ใช่ไหมครับ ซึ่งช่วงที่เอามาทำเนี่ยก็สอดคล้องกับช่วงสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับ ซึ่งคณะเราเนี่ยเน้นการสอน การเรียนรู้ ปฏิบัติเป็นหลักนะครับมุ่งเน้นให้นักศึกษาปฏิบัติ นะครับช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจารย์ก็ทำการสอนออนไลน์ในการเนื้อหาของทฤษฎีนะครับ แล้วก็ ส่งสั่งงานนักศึกษานะครับสั่งงานนักศึกษาให้นักศึกษา ผลิตนะครับ ชิ้นงานหรือส่งอาจารย์คราวนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่านักศึกษาจะต้องมีการยืมคืนอุปกรณ์นะครับเราก็เลยทำ หัวข้อนี้ ให้เป็นแบบฟอร์มการยืมแบบออนไลน์เข้ามาให้นักศึกษาเตรียมการเข้ามานะครับเพื่อจัด เวลานะครับ ในการยืมคืนเพื่อลด การ เข้ามานะครับมาในการยืมคืนอุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็คือ ส่งใบสมัครให้กับทางมหาลัยนะครับ15 ชุด แล้วก็รอประกาศแล้วก็ นำ เสนอผลงานให้เวลาแค่10 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากเลย ผมนำเสนอไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เวลาหมดนะครับ ก็จะมีคนคอย บอกว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ อันนี้ ก็จริงๆระบบของวิทยาที่เราเป็นคน present คนที่2นะครับ ซึ่งวิทยาเนี่ย present เป็นคนแรก ซึ่งผมก็นั่งอยู่ข้างนอกผมก็แอบได้ยินแหละ ถ้าเขาถ้าของเราอ่ะไม่ผมไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่ามีใครเคยส่งไปใช้ระบบเขาไหมไอ IT Help Me ที่เขาแข่งกับเราครับ เขาใช้ระบบ IT Help Me ใน LINE เนี้ยอะไรมีปัญหาปุ๊บก็พิมพ์ส่งให้เขาเลย เขาก็จะขอชื่อที่อยู่ เขาก็จะมี Data เก็บ ข้อมูลในการที่เขา จะไป ประมวลผลว่าความถี่อะไรที่มันเสียหายบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมเองผมก็เคยใช้โปรแกรมนี้เหมือนกันครับ ส่งไปหาเขานะครับ การนำเสนอก็มีคณะกรรมการตั้งนั่งจากหน่วยงานอื่นมี รองต่างๆนะครับ ก็คอยกรรมการในการซักถามคำถามที่ผม โดนถามคำถามแรกก็คือ ไอ้ที่ผม present ไปเนี่ยหน่วยอื่นสามารถนำไปใช้งานได้ไหมนะครับ ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มของทางมหาลัยที่ใช้ Google อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษากับคณะอื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ ชื่อที่ส่งไปก็คือ Media Circulation Tagging Tech System ย่อมาจาก MCT นะครับ MCT System ของเรานะครับ เป็นกระบวนการที่ไม่ยากนะครับ ก็หลักการที่ผมบอกไปแล้วว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เราได้นำ แบบฟอร์มของ Google Form เนี่ยมาใช้ หรือว่าผม ไม่แน่ใจว่า ของงานอื่น ก็น่าจะมีใช้ในการทำประเมินเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่า Google Form เนี่ยมันสามารถทำได้หลาย ๆ รูปแบบ กระบวนการทำงานอย่างของผมเองก็คือขั้นตอนการยืม อย่างที่บอกครับสมัยก่อนเราใช้เป็นให้เด็กนะครับ มาเขียน ที่หน้าห้องMedia Center แล้วก็ไปให้อาจารย์เซ็น รับทราบว่าเด็กยืมอุปกรณ์จำนวนเท่านี้ แล้วก็นำใบมาส่งให้เรานะครับ เราก็จะเตรียมขั้นตอนการยืมต่อไปนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบของออนไลน์ที่เราทำขึ้นมาโดยใช้ Google Form เนี่ย เราก็จะมี QR code นะครับ ให้เด็กสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ ที่ทางหน้าห้องก็มีตัวโปสเตอร์นี้แปะไว้ให้นะครับ พอนักศึกษาสแกน QR code แล้วก็จะมี ระเบียบในการยืมขั้นตอนวิธีการยืมบอกให้หมดนะครับ พอนักศึกษาสแกน QR code เนี่ยมันก็จะถูกลิงก์เข้าไปสู่ของอีเมลนะครับโดยบังคับให้เป็นอีเมลของทางมหาลัยอยู่แล้วนะครับใน Google นะครับอันนี้ก็พอสแกนปุ๊บก็นักศึกษาก็ต้องกรอกอีเมลนะครับ กรอกข้อมูลติ๊กว่าจะต้องยืม3วันนะครับรหัสนักศึกษาต้องใส่ให้เรียบร้อยตัวแพลตฟอร์มของ Google Form เนี้ยมันก็จะถูกลิงก์ไปอยู่กับ แบบใบยืมของผมอันนี้ นะครับ คืออันนี้เป็นแพลตฟอร์มใบยืมที่อยู่หน้าห้อง ส่วนอันนี้จะเป็นลิงก์ทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นลิงก์ของหน้าของ Google Form ที่เรากรอกทุกอย่างมันก็จะเป็นเจาะช่องบล็อกตามที่อาจารย์ภารวีเคยสอนเราว่าให้เจาะ ช่องตรงนี้ตรงกับอะไรนะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จมันก็จะลิงก์มาถึงหน้าแบบฟอร์มของเรานะครับ เมื่อเด็กกรอกเสร็จ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อมันกรอกลิงก์กลับไปปุ๊บ ตัวแพลตฟอร์มของ Google Form เนี่ย จะถูกส่ง กลับไปหาอีเมลผู้ที่ทำการยืมนะครับ กลับไปให้นักศึกษาที่ทำการยืมโดยเป็นใบที่เป็น PDF เป็นหน้าที่เขากรอก อุปกรณ์การยืมทั้งหมดเข้ามานะครับก็จะเป็นติ๊กให้ว่า3วันใส่วันที่ใส่ชื่อใส่อุปกรณ์ที่นักศึกษาจะยืมนะครับ แล้วก็จะถูกส่งกลับไปให้อีเมลของนักศึกษาเพื่อให้นักศึกษา ส่งต่อไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาทำการเซ็นยินยอมการยืมนะครับ ตามระเบียบแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะส่ง อีเมลเป็นใบเนี้ยนะครับมาให้งานเทคโนโลยีทางการศึกษาทางแอดมินหลังบ้านก็จะ จัดเตรียมกระบวนการในการยืมของให้นักศึกษาต่อไปนะครับ หรือแบบที่2นะครับวิธีการยืม นักศึกษาสามารถเข้าไปที่หน้าของเว็บไซต์ของคณะ ก็ได้นะครับพอเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์คณะเราก็จะมีเมนูบาร์ที่ทางประชาสัมพันธ์ทำไว้อยู่แล้วก็คือในงานของ Media Center นะครับ คลิกเข้าไปก็นักศึกษาก็จะได้เข้าไปถึงหน้าการยืมคืนอุปกรณ์นะครับในหน้าเว็บของคณะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดิมในการยืมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการนักศึกษาสามารถอันนี้ผมพูดก่อนว่าตอนนี้ระบบของเรานะครับก็เริ่มจะทำพัฒนาขึ้นมาโดยการที่นักศึกษาสามารถ เช็ค อุปกรณ์คงเหลือได้นะครับตอนนี้ก็คืออาจารย์พลวีกำลัง พัฒนาให้อยู่นะครับกับน้องๆก็คือ ต่อไปนักศึกษาเนี่ยจะสามารถ รู้ว่าตอนนี้ไวเลสเหลือกี่ตัวจะมีเช็คสถานะของได้ด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะ ไม่แน่ก็อาจจะไปส่งในปีถัดไป ถ้าน้องๆชื่อผมคงไม่ได้แล้ว ก็อาจจะให้น้องๆเนี่ยดูก่อนว่า เราพัฒนาจากอันเนี้ยสามารถมีการตัดสต็อกขึ้นมาให้นักศึกษาเรียนรู้ว่าตอนเนี้ยกล้องมันหมดแล้วนะแล้วก็ทำการยืมไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเวอร์ชั่นต่อไปนะครับ ก็เข้าไปหน้าเว็บก็สแกนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดิมก็จะมี แบบฟอร์มนะครับ ยืมคืนมีระเบียบการยืมคืนอุปกรณ์นะครับ ก็จะเข้ามาหน้าของ Google Form เหมือนเดิม นะครับนะก็จะมีอีเมลกรอกเสร็จก็จะมีอีเมลตอบกลับไปนะครับ ให้นักศึกษานะครับ ก็ ข้อดีนะครับ ของ การทำกระบวนการที่การยืมออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถนะครับ เตรียมข้อมูลนะครับ นัดหมายวันนักศึกษา แล้วก็นำอุปกรณ์ให้นักศึกษา มีการวางแผนได้ล่วงหน้าดีกว่าที่นักศึกษามายืมคืน แบบที่เป็นมาติดต่อทางหน้างานนะครับ อันนี้เป็นระบบนี้ก็คือเรามีเวลาในการเตรียมอุปกรณ์ให้นักศึกษาได้ดีขึ้นนะครับ มีความรวดเร็วขึ้นนะครับ ก็ ความโดดเด่นนะครับของผลงานอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกนักศึกษาต้องไม่ต้องเข้า ปัญหาเนี่ยนักศึกษาต้องมาเขียนคำร้องนะครับ มันจะ มีผลตอนช่วงโควิดก็คือการเว้นระยะห่างนะครับ อุปกรณ์นักศึกษาเนี่ยก็ไม่ทราบอุปกรณ์ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นมา แต่เมื่อเราแก้ไขโดยใช้ระบบอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ นักศึกษาสามารถตรวจสอบอุปกรณ์ได้ แล้วก็นักศึกษามาตามเวลาที่นัดหมายก็จะได้ของตรงตามที่เขายืมนะครับ อันนี้ ก็ผลงานนวัตกรรมที่สามารถส่งเสริมและสนับสนุนก่อให้เกิดเปลี่ยนแปลงรูปธรรมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเจ้าหน้าที่สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์ได้ล่วงหน้านะครับ สามารถตรวจเช็คอุปกรณ์คงเหลือ นักศึกษาจะได้วางแผนการทำงานได้ถูกต้องนะครับ ลดการสูญหายของอุปกรณ์นะครับ จากระบบเดิมเป็นการบันทึกที่ผมบันทึกลงในสมุด อันนี้ก็มีระบบก็จะลิงก์เข้าไปใน Excel นะครับ มีสถิติการยืมแต่ละเดือนนะครับ สถิติการยืมของแต่ละสาขานะครับ อันนี้ นะครับ ก็อันนี้การนำไปใช้งานพัฒนาในหน่วยงานก็ไม่มีอะไรมากครับ เจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอการให้บริการนักศึกษา เพราะว่าตอนแรกผมมีกันแค่2คนนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องปอเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็นักศึกษาไม่ทราบรายการอุปกรณ์ตามที่บอกนะครับ หลังมีระบบก็ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้ามารับอุปกรณ์ตามเวลาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ก็มีประมาณนี้ผมหน้างาน แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะให้น้องปอมาพูดหลังไมค์บ้างนะครับ ว่าระบบที่ใช้มาเนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็หรือว่าทางฝ่ายอื่น หรือหน่วยงานอื่นที่ อยากจะใช้ หรือแพลตฟอร์ม ก็สามารถถามน้องปอได้นะครับ อันนี้
ค่ะระบบของเรานะคะมันก็แบบสะดวกรวดเร็วนะคะสำหรับแบบที่ไม่อยากให้นักศึกษาเข้ามา ติดต่อหน้างานมากเกินไปก็ให้เขาเตรียมข้อมูลมาก่อนเราก็จะสามารถจัดแจง ของไว้ให้นักศึกษาได้นะคะเหมือนเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าได้ค่ะ
แล้วปัญหาที่น้องปอเจอกับ การยืมหรือว่าหลังจากที่มาทำงานให้กับงานเทคโนแล้วอย่างเงี้ยครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ปัญหาก็จะลดน้อยลงกว่าที่น้องมายืมหน้าตู้นะคะ เราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่า สมมุติจะยืม3วันก็ทำในระบบมาน้องก็กรอกในระบบมา ก็รวดเร็วค่ะทำแบบ1นาที2นาทีก็เสร็จแล้ว น้องก็ยื่นมาแล้วก็ได้ PDF กลับไปเลยทันที เขาก็ไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาเสร็จแล้วก็กลับมารับของได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นการเตรียมตัวได้อย่างดีค่ะ
ก็ ทางฝ่ายอื่นนะครับ ก็คือถ้าเขาอยากจะสนใจนี้เราก็คอยให้คำปรึกษาได้ใช่ไหมครับว่าอย่างเช่น ฝ่ายกิจอย่างเงี้ยมีแบบฟอร์มสามารถทำแบบออนไลน์เงี้ยก็น่าจะให้คำปรึกษาได้
ใช่ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ก็ถ้าฝ่ายอื่นๆ หรือว่าพี่ๆ คนไหนแบบเอ้ยอยากมีว่าอยากมีในการเตรียมตัวล่วงหน้า หรือว่าจะมีแบบฟอร์มอะไรที่เกี่ยวกับ Google Form นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ
หวังว่าหรือไม่จริงๆไม่ต้องเป็นงาน จริงๆไม่ต้องเป็นงานเทคโนแล้วนะครับ ผมว่าการส่งเข้าประกวดเนี้ย อาจจะเป็นของฝ่ายอื่นการจัดสต็อกของ A อย่างเงี้ยก็ได้ครับว่าทำแบบฟอร์มอย่างเงี้ยอย่างน้อยทำออนไลน์เราไม่ต้องไปนับ อย่างที่ผมกำลังจะทำเนี่ยสามารถทำไปสต็อกของ A ก็ได้เงี้ยว่าเราทำ QR code แล้วเวลาสแกนปุ๊บ มันก็จะมาตัดใน Excel เราเลยเงี้ยสมมติสต็อกรอบนี้เราเข้ามา15ที่เป็น กระดาษ A4 เดี๋ยววันนี้เราไปยิงปุ๊บเราไม่ต้องไปนั่งไปนับแล้วมันจะตัดให้เองที่อาจารย์ปุ้ยเขาทำไว้ให้นะครับนี้ก็อันอื่นสามารถส่งได้เหมือนกันนะครับอันนี้
ในกรณีที่งานสหกิจต้องสนใจที่จะทำตัวระบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ มันจะต้องลงชื่อบริษัทแล้วก็ ตำแหน่งงานที่น้องไป ไอ้ตรงเนี้ยคือสามารถที่จะ ทราบได้ไหมว่าพี่ต้องการสถานประกอบการละ3ตำแหน่ง แล้วห้ามให้ซ้ำกัน มันสามารถที่จะ ทำคล้ายๆตัดสต็อกของทุยได้ไหม
ถ้าเป็นบริษัทแล้วไม่ซ้ำกัน
คือบริษัทหนึ่งไปตำแหน่งสมมติว่าพี่จะไป
อ่ะ
graphic design แต่ห้ามไปเกิน3คน
ห้ามไปเกินอ๋อหนึ่งบริษัทแต่ห้ามเกิน3คน แต่ผมอย่างเงี้ยถ้า Google Form มันก็ต้องเจาะบริษัท ทำให้ติ๊กอ่ะต้องมีชื่อบริษัทมาก่อนทั้งหมดนะพี่ อ่ะไม่ใช่มึงว่าคนหนึ่งไปบริษัทหนึ่งผมเข้าใจแต่ถ้าแบบฟอร์มอย่างเงี้ย สมมติว่าชื่อพี่ให้เรียกบริษัทก่อนคราวนี้บริษัทพี่ในสหกิจในหนึ่งรอบเนี่ยพี่ก็ต้อง เอาไว้เนี่ยมาใส่ เอาชื่อบริษัทมาใส่ก่อน แล้วพี่ก็ค่อยไปติ๊กว่า ใช่ไงนะตรงนั้นแหละมันคือปัญหาแต่ถ้าผมแบบว่าเป็นกรอกข้อมูลอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เป็นหัวข้อที่ใช้พิมพ์เอาอะแต่ถ้าเราจะมา fix ใน Google Form ให้ว่าให้ติ๊กเลยอย่างเงี้ยเหมือนอุปกรณ์ผมอะผมก็ให้เด็กพิมพ์เอาว่ายืม wireless ยืมกล้องยืมอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าจะติ๊กอย่างนั้นนะผมว่ามัน น่าจะยังยากอยู่อะ เพราะนั้นดูเองถ้าครบแล้วมันก็จะต้องนั่นมันจะไอ้นี่ไม่ได้ หรือนอกจากว่าถ้าพี่อยากทำฟอร์มเงี้ยพี่ทำฟอร์มว่าบริษัทเนี้ยใน Google Form พี่มุดไปกาตนาพี่ระบุไว้แค่3คนพอคนที่1ใส่ปุ๊บตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอ3ปุ๊บระบบตัดอย่างนั้นน่ะได้แต่พี่ก็ต้องมาใส่ชื่อบริษัททั้งหมดก่อนไงในรอบเนี้ยว่าเด็กไปหามาทั้งหมดที่จะไปสากิจอะสมมติมี20บริษัท อ่ะพี่ให้บริษัทละ3คนอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะล็อกไปได้ว่าอ่ะ3คนเต็ม ใช่หรือไม่ก็พี่ทำว่าถ้าใครติ๊กกาตนามาปุ๊บ ต่อไปเนี่ยช่องหลังอ่ะมันก็สามารถเลือกได้3คนพอใส่3คนแล้วเต็มปุ๊บระบบมันก็จะตัดได้อย่างนั้นอ่ะ แต่พี่แค่ต้องมาใส่ชื่อบริษัทแต่ถ้าพี่เป็นพิมพ์อ่ะมันน่าจะตัดไม่ได้ จริงๆจริงๆอีกงานหนึ่งก็ที่มองไว้ก็คือที่ เห็นมีคนน้อยก็น่าจะให้มีในระบบก็คืองานของงานอาคารเนี้ยว่า งานคล้ายๆกันในการ ยืมห้องปฏิบัติการนะครับของผมห้องปฏิบัติการผมก็มีจองเหมือนมีออนไลน์เหมือนกันนะครับอย่างของป้าจิ๋มก็จองห้องเรียนเงี้ยนักศึกษาก็สามารถจองออนไลน์แล้วดูล่วงหน้าได้อย่างเงี้ยครับอันนี้
คือปัญหายืมห้องเนี่ยมันหลายอย่างนะคือกรณีที่ว่าอย่างยกตัวอย่างห้องประชุมอย่างเงี้ยถ้าเรามีกำหนดว่าว่าเวลานี้นะยืมเช้านะยืมบ่ายนะแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่าฉันจะใช้ตอนเนี้ย อ่ะก็มีใช้ห้องเรียนก็มี
แต่
บางทีแบบดูตามตารางเงี้ยนะประเด็นที่มีปัญหามากที่สุดคือตารางสมมติว่าช่วงเช้านี่ว่างแต่กรณีที่เด็กไปติดต่อเนี่ยว่าห้องนี้ว่างนะคะป้าคือขอใช้ห้องนี้ต่อแต่เมื่อในตารางเห็นว่างปุ๊บฉันใช้ต่อเลยโดยที่ไม่มาแจ้งที่ตรงเราใช่ไหมมันก็มีปัญหาซ้ำซ้อนแล้วก็เกิดการทะเลาะกันระหว่างเด็กและมีปัญหามาแล้วในตรงเนี้ยเยอะ
ใช่
มากๆเลยตรงเนี้ย
อย่างที่ผมบอกว่าห้องเรียนมันทำระบบอ่ะมันค่อนข้างยากแต่ถ้าเป็นห้องปฏิบัติการหรือห้องประชุมที่อย่างของงานอาคารดูแลอย่างเงี้ยอย่างห้องบางห้องที่มันสามารถ fix ได้แต่เราก็จะได้ สามารถจองออนไลน์กันได้เลยมันก็จะเหมือนแบบงานเราก็จะ ทำงานได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเป็นห้องเรียนเงี้ยผมว่ามันน่าสะดวกที่หน้างานเด็กเดินไปดูหน้าห้องว่าอาจารย์ปล่อยเร็วแล้วจะขอใช้ต่อแล้วลงมาเขียนใบที่สมุดอะดีกว่าแต่ถ้าจะยืมห้องประชุมห้อง MCT Co อย่างเงี้ยเด็กสามารถจองออนไลน์เงี้ยถ้าแบบถ้าสนใจจะให้ทำแบบเหมือน Google Form ขึ้นมาเงี้ยอันนี้มันก็ยังพอแบบทำได้เราระบุเวลาว่าเด็กยืมช่วงเช้าช่วงบ่ายอย่างเงี้ยครับ2ช่วงนะครับอันเนี้ย ก็ถ้าไม่มีใครมีคำถามก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ที่มาKM ในวันนี้นะครับกับ งานบุคคลที่คิดอย่างสร้างสรรค์ทำอย่างมืออาชีพนะครับก็ปีหน้าก็อยากให้ส่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับตอนแรกผมก็กลัวไม่กล้าส่งว่าคู่แข่งคือวิทยะแต่อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ส่งเขาก็ได้ไปเลย10,000ฟรีๆโดยไม่มีคู่แข่ง ครับก็เลยลองกันดูครับขอบคุณครับ ครับ